ไอ้แหลม ไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน
เดี๋ยวไปส่งชนก่อน ชน ไอ้แหลม ไหน
เดี๋ยวผมกลับก่อนนะ
เดี๋ยวไปส่ง ชน
ขอขอบคุณพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมในงานบุญ จุดประสงค์ของเรานี่ก็คือต้องการที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนาของเราเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองเหล้าเบียร์เพียบวันนี้นะเอาใช้
หยุด มาดูกันช้าๆอีกที
งานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบงานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบงานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบ
คนละเรื่อง เลี้ยงเหล้าเบียร์ในงานบุญ บาป
เนี่ยสวัสดีครับ
เชิญนั่งครับพี่ครับไม่ทราบว่าอะไรดีครับพี่ครับวันนี้
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับ
มิกเซอร์ได้ครับ ห้องน้ำมาเปล่า
เบาหน่อยรำคาญ
ไม่มีหรอกครับ นักดื่มที่มีจรรยาบรรณอย่างพวกน้องเต้ยเนี่ย
เนี่ยสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าอะไรดีครับพี่ครับวันนี้
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับ
มิกเซอร์ได้ครับ
เบาหน่อยรำคาญ
ไม่มีหรอกครับ นักดื่มที่มีจรรยาบรรณอย่างพวกน้องเต้ยเนี่ย
เช้านี้ไม่รู้คุณสาธิตเขาเป็นอะไรนะ ทำไมดูเขาแบบ อารมณ์มันบูดๆยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวนี้นะ โทษนะครับ โทษนะครับ ไม่สังเกตเลย เรานี่ทำอะไรไม่ถูก เอ็กซ์ซาคิมิโมเนาะ กี่โมงแล้วนะ กินข้าวต้ม ตกลงมันกี่โมงแล้วเนี่ย
เกิดมาเคยเห็นไหมครับ นักดื่มที่มีความรับผิดชอบแบบพี่อั้นเนี่ย